คือภายหลังที่คุยกับกับปปสเนี่ยคือคุยกับท่าน ท่านเลขาท่านเพิ่มพงศ์นะ คือผมได้พบปะกับท่านเพิ่มพงศ์ เราก็ได้คุยกันมันหายาก หาโอกาสยากที่จะ ทำงานแล้ว เกิดประโยชน์แบบเต็มไม้เต็มมือแบบนี้คือเกิดกุศลนะ การตีโจทย์ เราก็ต้องตีโจทย์ของการติดยาเสพติดหรือการเลิกยาเสพติดอย่างไรแล้วเมื่อติดแล้วมันรู้สึกอย่างไร แล้วอะไรที่จะทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เบื่อหน่าย แล้วลุกพร้อมที่จะออกมาใกล้จะตายแล้ว มนุษย์เหมือนต้นไม้พอใกล้จะตายแล้วมันต้องหาวิธีที่จะทำให้ตัวมันเองอยู่รอดให้ได้ สุดท้ายสิ่งที่มันทำได้โดยที่มันไม่ต้องคิดอะไรมากคือมันต้องวิ่งออกไปจากที่นั่นให้เร็วที่สุด ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยออกแบบมาว่ามนุษย์เนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่ถึงจุดที่ต่ำสุดข้อที่สอง ในความเป็นมนุษย์แล้ว เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่เหนือ กำลังความสามารถเราถ้าเราตั้งใจจริง นะฮะ อันที่สาม การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างต้องเกิดมาจากตัวเอง ไม่ใช่ผู้อื่น มันจะเกิดขึ้นมาได้เขาต้องมีศรัทธาและความเชื่อ ศรัทธานั้นมีอยู่ข้อเดียวคือเขาเชื่อว่าเขาต้องทำได้ คือหมายความว่าเราจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อการเปลี่ยนแปลงในตัวเราทุกอย่างต้องเริ่มมาจากตัวเอง ทุกเรื่อง ทุกปัญหา เราจะต้องทำทุกอย่างให้เขาเชื่อในตัวเองและเขาเคารพในตัวเอง และเมื่อนั้นกระบวนการเปลี่ยนแปลงมันถึงจะเกิดขึ้นได้แล้วคนที่จะผลักเขาไปข้างหน้าคือตัวเขาเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นการออกแบบภาพยนตร์ก็เลยต้องศึกษากระบวนการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ วัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มันจะชอบมีไอดอล สำหรับผมไอดอลไม่จำเป็น ไอดอลที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่อยู่ในกระจกคุณนั่นแหละ คุณจะอ่อนแอเหรอ คุณจะเป็นไอ้ขี้แพ้อีกเหรอ เลิก ที่จะไปแสวงหาแรงบันดาลใจได้แล้วแล้วให้หันกลับมามองตัวเองว่าตัวเองนั่นแหละคือผู้ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ ขอให้เชื่อเชื่อว่าฉันทำได้ เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ก็เป็นการปลุกเร้าพลังในตัวเองขึ้นมา ผมมีความรู้สึกว่าวัยรุ่นปัจจุบันน่ะมันไม่ค่อยที่จะอดทนนะกับการต่อสู้ ผมอยากเห็นวัยรุ่นไทยเนี่ยมีความมุ่งมั่นและกล้าเผชิญหน้ากับความลำบาก